Hi guys, welcome to Dreamydream channel. Yay! And today is Christmas Eve.
Yay!
Yes, me and my sister Dina.
We're gonna do a gingerbread house.
Yes, we are gonna do a gingerbread house because, you know, like getting the festive, right? We got the ginger cookies.
Gingerbread. Yes.
Yes, we bought this because we want to make something fun today, you know?
Yes.
And so, what else do we had, Dina? <gasps> Icing.
Yeah, this is ice.
So we got Christmas colors icing. So we'll see how it goes today. Shall we get started?
Yeah, sure.
Sure, yay!
Yes.
And also, I love the Christmas vibe. We turn on the music. Woo! Ba-da, ba-da, ba-da.
On my way, I'm in
Okay, let's see inside here. Oh my god.
Let's go to the
Hopefully we make it look like this.
Yeah.
Yeah, let's go outside.
<gasps> Oh my god. The front door.
We can hang out on the beach without freezing.
Make an icing like glue.
This is mine.
Yeah, isn't that amazing?
Wow. And right now, I finally have the house built.
In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring.
Wow, look at Dina work. It's my gingerbread house.
It will always.
Okay, guys, we finally finished our work. Our table is a mess, but Merry Christmas.
Merry Christmas.
Yeah, Merry Christmas to you. I hope you guys enjoy watching this. <laughs> Cheers. Cheers. Mmm.
So sweet.
Mm-hmm. It is sweet. Bye, guys. Merry Christmas to you all. Spaghetti with lobster. It's the big portion. Yeah, บริการเราด้วย How is it? You like the food? Good.
Merry Christmas ค่ะพี่กิ ฟต์
Oh my god. คอนเทนต์นะคะ So pretty.
Dammi la via love.
Do you like it? Merry Christmas. อันนี้พาคุณพ่อคุณแม่มากินร้านยูซุซูกิครั้งแรกเลยเพราะว่าร้านเปิดใหม่แล้วแบบยังไม่ได้มาลองเลย ค่ะ อันนี้เป็นหมูไอเบริโกเขาบอกว่าเป็นหมูนำเข้าจากสเปน และอันนี้ก็จะเป็น lobster ball น้ำซุปตัวนี้จะเป็นทงคัตสึกับยูซุ original คือในเซตก็จะมาพร้อมผักแล้วก็จะมี appetizer ซึ่งเป็น chicken ball โอเคเราสั่งน้ำซุปมาเพิ่มนะคะ น้ำซุปซุกี้ เขาก็จะมีไข่มาให้ด้วยนะคะทุกคน
นี่เป็นคิมูเร่ค่ะ
คิมเร่ทำมาจากอะไรคะ
ไข่ นี่นะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไปดูของในอีเกียกันค่ะทุกคนอันเนี้ยร้านโปรดดีมเลยเนี่ยสตรอเบอรี่ Make my wish come true. All I want for Christmas is เพียนค่ะเพียนค่ะ มากินร้านมื้อค่ำกันค่ะ Smoked salmon กับ pepperoni Guys วันนี้นะคะดรีมจะพาทุกคนมากินขนมญี่ปุ่นกันนะคะ ตอนนี้เราหยุดอยู่ที่ร้าน Time House อยู่ที่แบบว่าหลังเดอะไนน์นะคะ เราตามเข้ากันมาเลยดีกว่า Yes, let's go. มากับน้องชายค่ะ เย้ส่วนตัวคือชอบคาราเมลซอสมาก อร่อยมาก ขอบคุณที่แนะนำนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ
เซตนี้เป็นเซต Tea King นะคะ ก็จะมีเป็นไส้เมนไตโกะไส้แซลมอน smoke แล้วก็ไส้ทรัฟเฟิลนะคะ
ไส้เยอะมาก ชิมอันที่เป็นทรัฟเฟิลกันดีกว่า เป็นไงคะคุณแม่
กลิ่นเห็ดทัฟเฟิลขึ้นเลย
ใช่ไหมกลิ่นหอมขึ้นมาเลยเนาะ เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อย ช่วงวันหยุดนี้นะคะ ถ้าทุกคนหาร้านที่แบบว่า feel เหมือนต่างประเทศ แล้วก็ขนมอร่อยแนะนำร้านนี้เลยค่ะ Time House Dream Highly recommend ค่ะ Alright.
ถึงที่พักกันแล้วค่ะทุกคนชื่อว่านาทรีชาลา เดี๋ยวเราจะไปตรงล็อบบี้กันก่อนเช็คอิน แต่จะบอกว่าร่มรื่นมากเลยทุกคน ไปที่ล็อบบี้กันค่ะ ทรีชาลา อากาศดีเนาะ อุ๊ยอันนี้คือหน้าห้องพักเลยทุกคน Have a little pond here. วิวธรรมชาติมากทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่หน้าห้องพักกันแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเราเข้าดูข้างในกัน อันนี้ชื่อว่า Terrace Villa นะคะ ที่ทีมจองมา โอ้ Let's check it out. The room is big. ว้าวแล้วประตูตรงนั้นก็คือเปิดออกไปก็จะเจอวิว outside ว้าว ชิลมาก
อุ้ยดูดิปลาเต็มเลย
Oh my god ทุกคนบรรยากาศคือธรรมชาติมากเลยค่ะ แนะนำนะถ้าใครแบบว่าต้องการ feel แบบว่า relaxing natural yes มาที่นี่ได้เลยนะคะของเรานาทรีทาราสวยมาก ที่นี่ยังมี swimming pool ด้วยนะทุกคน วิวแบบนี้เลย และตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปไหนคะดิว
ตลาดน้ำอัมพวา
อัมพวาค่ะ ใช่แต่ไม่ได้มานานมากแล้ว
ใช่จำไม่ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวไปดูว่า มีอะไรน่ากินเนาะ ที่ร้านไหนคะดิวร้านยืนยงติ่มซำ ว้าวเค็ม is first เขาบอกว่าใครมาร้านนี้นะคะ ต้องสั่งเมนู
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงค่ะ
อันนี้เป็นเส้นเล็กน้ำแดง
เล็กน้ำแดง
สัมผัสแรกจะเหมือนขนมขิงพอกินเข้าไปแล้วจะละลายในปากคล้ายเมอแรง
ขนมสองร้อยปี อืม เป็นไงคะ ทุกคนเราได้ที่นั่งแล้วค่ะ กุ้งย่างและหอยเชลล์ชีส เนยกระเทียม นี่คือเรือที่ย่างของเรา ท่าเรือคุณยาค่ะ คนละหกสิบบาท เรากำลังนั่งเรือไปดูอะไรดีนะหิ่งห้อย เพราะว่าดีน่านะคะ ตอนที่เขาเคยมาดูหิ่งห้อยอะเด็กมากแล้ว
จำไม่ได้แล้ว
ใช่จำไม่ได้วันนี้ก็เลยมาฟื้นความจำเนาะโอเค นี่ทุกคนขนมโบราณตายาย อุ้ยเนี่ยขนมที่เรากินตอนเด็กๆ bring back the memories of childhood มีหลายอย่างเลยอะทุกคนเนี่ยขนมเหมือนบุหรี่อะ ยำยำใครเคยกินบ้างคะในที่สุดเราก็มาหาร้านไอศครีมเจอแล้วค่ะ
ใช
ร้านนี้คือชื่อว่าร้านบางแค
่ ไอศกรีมนะคะเป็นอัมพวาด้วย
Yeah ไอศครีม ใช่ ครีมกะทิ นี่ร้านนี้นะคะทุกคน บายอัมพวาโรงแรมนะคะ มีจัดบริการเตรียมของ ถ้าเราจะใส่บาตรก็เขาจะเซ็ตมาให้แบบนี้ ชุดละ แปดสิบ นะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศ Morning peeps! Guess what? Today is the last day of twenty twenty-two. Yes, the years went by too fast. คือดรีมตื่นมาตั้งแต่ six o'clock แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบ almost six thirty เพราะว่าเราจะมาทำบุญตักบาตรกันตอนเช้า ซึ่งเป็น service ของทางโรงแรมด้วยว่าถ้าทุกคนแบบว่าอยากตักบาตรเขาก็จะเตรียมอุปกรณ์ให้เราเป็นแบบนี่ทำบุญตักบาตรนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า make a merit make a merit. So I'm gonna make a merit with my family. Anyways, this is a great way to like start the day off right, and the weather feels so fresh. Anyway, see you. พาทุกคนไปทำบุญกันค่ะ Among is coming. So นี่นะคะ เราติดละค่ะ Go.
Let's go. Happy New Year นะทุกคน Love you. ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ตรงที่ทุ่งดอกไม้ไฟแล้วขอบคุณคุณน้าด้วยคุณน้าพาเรามาเที่ยวเขาดาว New Year ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะ feel เหมือนต่างประเทศเลยใช่ไหมบิว Yeah.
ใช่
ใช่ค่ะ
มีขนมขายด้วยเยอะมาก Vibe ดีมาก I love here. Love you sis. คนสวยทุกที่เลยอ่ะ Oh my god, look at the canton. Looks amazing. กำลังจะเดินขึ้นไปถ่ายรูปกันที่ Skywalk ค่ะ ทุกคนงานไฟอลังการมาก ยิ่งใหญ่มาก เหมือนตอนที่ไปอีดินเบิร์กเลยทุกคน Alright guys, just a few more hours before we ringing into a new year. I just wanna quick stop and say thank you so so much for all the love and support you guys giving it to me. Honestly, I couldn't do it without you guys, and you guys mean so much and being such an important part of my life. ดีมอยากจะขอบคุณที่มอบพื้นที่ positive vibes ให้ดีมเสมอ ดีมอยากจะขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่รักและ support ดีมและเดินทางกับดีมมาจนถึงตอนนี้ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ทุกคนรู้ว่า you guys will get through it อยากดูคลิปแบบไหนสามารถ request ให้ดีมาได้เลยนะคะ Anyway, Happy New Year. Let's rock this year together. So, alright, see you in the next clip. Bye.